ผมว่าผมว่าทุกคนก็ก็ฟังอยู่นะครับคำที่คำที่ที่ท่านผู้บัญชาการเหล่าทัพเจ้าที่ระดับสูงของรัฐบาลนะครับทุกคนก็พูดเรื่องเรื่องลดดอกเบี้ยหมดเพราะถ้าลดดอกเบี้ยมามันก็ลดมันมันก็มันก็ลดรายจ่ายส่วนหนึ่ง นะครับก็อยากก็ก็อย่างที่บอกครับถ้าแบงก์ชาติไม่ลดอย่างน้อยก็ยังดีที่ หน่วยงานเหล่านี้มีจิตใต้สำนึกที่ดีที่มีการลดดอกเบี้ยนะครับผมเองผมก็ผมก็ขอขอบคุณนะครับเพราะการทำงานอย่างนี้มันต้องทำด้วยใจจริงๆเพราะว่า ผมเชื่อว่าผู้บัญชาการเหล่าทัพแล้วก็เจ้าหน้าที่ระดับสูงก็เห็นความลำบากของพี่น้องประชาชนจริงๆนะนะครับไม่ว่าเป็นภาระหนี้สินหรืออะไรอย่างอื่นแล้วพวกนี้อย่างนี้ผมแถลงไปในที่ประชุมว่า มันเป็นสารตั้งต้นของของความหายนะของประเทศด้วยนะครับ อันนี้นะครับก็ก็ ก็ต้องช่วยกันไปก่อนตอนนี้นะครับ
อย่างหนี้กยศนี่เหมือนว่ากองทัพบกอยากจะให้ลดดอกคือเหมือนว่าเขาอ่าเขาผิดพลาดชำระมันก็เลยเพิ่มเป็นร้อยละสิบแปด
ครับ
แต่เขาอยากให้รัฐบาลเนี่ยไปขอให้ลด ศูนย์จุดห้า เท่าเดิม
ครับก็เดี๋ยวก็จะไปลองช่วยดูช่วยดูครับเพราะว่าเราตระหนักดีถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนครับตรงนี้ยืนยันครับจะไปช่วยดูให้อย่างเต็มที่เท่าที่สามารถทำได้นะครับผมเองผมก็มีการบอกไปในที่ประชุมด้วยบอกบอกว่าถ้าเกิดช่วยกันได้แล้วก็ช่วยกันได้อีกขยายวงเงินอีกอะไรอีกก็ก็สามารถทำให้ได้นะครับบอกบอกท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ไปด้วยว่าควรจะเร่งเอาสหกรณ์เข้ามาอยู่ในโปรแกรมเร็วๆนะครับก็ยังมีอีกหลายๆหลายๆหลายๆอย่างที่สามารถทำกันได้อยู่ แต่ขณะที่เราเริ่มทำกันมาแค่สองเดือนนี่ก็ได้ก็เรียกว่าได้ผลส่วนหนึ่งแล้วนะครับท่านประธานที่ปรึกษานายกท่านท่านคุณกิติรัตน์เองก็ ก็มี passion สำหรับเรื่องนี้มากนะครับท่านเองท่านก็ลงไปพูดคุยกับหลายๆหน่วยงานแล้วพยายามทำให้ทุกคนทำให้ได้เยอะขึ้นอีก พยายามทำให้ทุกคนมีความทะเยอทะยานในการที่อยากจะช่วยเหลือ นะครับซึ่งผมว่าก็ประสบความสำเร็จแล้วดูจากแววตาของผู้บริหารทั้งหลายผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้งหลายก็ดูว่าดูว่าท่านเองท่านก็ซาบซึ้งถึงความลำบากของพี่น้องประชาชนนะครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ท่านนายกครับอีกท่านนายกครับอีกประเด็นหนึ่งครับท่านเรื่อง